ไอ้มันเลากา่าศัน่าเอานี่เย,ย็นสบายบันมีมอลกิดปอดโป้ธรรมชาติธรรมชาติน้ยเมื่อนี้มาพอกันอีกแล้วนะอับช่อง YouTube ลาหน่อยเอนิเมชันกับมีท่านก่อมตอนตัวเมีย อันไฟฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อท่านผู้บริหารเผาเผาเลยไม่สวยใหญ่คนแรกก็เป็นวอสมาร์ดเจ็บข้าโอ้ยปวดหัวตัวหอนโอ้ยไม่สวยใหญ่คนแรกๆอยู่ในบ้านนั่นเออไปไปไปไม่สวยคนแรกไม่สวยคนแรกมันเป็นบอสมาร์ดอยู่นี่โอ้ยนอนก่อนเนอะโอ้ยโอ้ยท่างกับเจ็บมันนี่โอ้ยคอกับเจ็บ Ôi, mất rồi, mày, bà là bà Ôi, mm -hmm. ôi, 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 ơi, bà leo, bà leo, phải leo, bà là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 , bà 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 for me if ดีเด็ช้าเว้ยข้างบนตายแท้แล้วไองใส่จีบ่มีมาแล้วนูเวยนี่ก็เพื่อสิตัวนี้เลยนะอีเท่านเว้ยวางๆๆอย่นี้แหละนี่แน่นี่แน่โอ้ยเว้ยกะกะกเว้ยชวมังเข้าช่วมังเก้าเว้ยเ้อย้ย สุดยอดเด้ส yeah. ุดยอดเด้รอไอ้าษาหมีหรอวอกว่าเีกกออนหยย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 ยายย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 ยงยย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 ายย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 แยยงยยยยยปย่ยยยยยยดยยดยยด